ก็รอบนี้เป็นสบู่นะกายานะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่3นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็เสียงตอบรับดีมากค่ะ ก็ดีใจ happy มากๆที่แบบทุกคนใช้แล้วชอบ แล้วก็มีการบอกต่อด้วย แล้วก็ได้รางวัลในวันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะค่ะ
เห็นบอกว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆด้วยที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะพี่ปาย
ใช่ ค่ะ ก็นอกจากสบู่นะคะ ที่เป็นสบู่สำหรับล้างสิ่งสกปรกทั้งภายนอกภายในสไตล์หมอปลายเนาะ
ค่ะ
ก็ยังมีพวกเซรั่มนะคะ ที่เตรียมจะไว้ให้ทุกคนลงนะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ แล้วก็ไม่ต้องไปโดนหลอกที่ไหน ทั้งหน้าทั้งตัวเดี๋ยวเราจะสวยทั้งเฮงไปด้วยกันค่ะ
นี่เห็นบอกแล้วก็หมายถึงว่าเดี๋ยวจะมีงานเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมคะงานบุญงานกุศล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็คือขอวันที่3สิงหานี้นะคะ ก็จะมีงานสร้างพ่อปู่ชีวกนะคะ แล้วก็จะมีการที่ทำพิธีทั้งเทวาภิเษกแล้วก็พุทธาภิเษกส่วนพระเกจิอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ที่ปายได้นิมนต์ท่านไปนะคะ เลือกและคัดสรรมาอย่างดีแล้วนะคะ ไม่ต้องกุ้มใจกราบได้สนิทใจนะคะ ถ้าใครว่างนะคะ ฝากเชิญไปด้วยนะคะ 3 สิงหานี้นะคะ ที่วัดโพแตงใต้ค่ะ
นี่แล้วตอนนี้นะคะกระแสตอบรับของสินค้าหรือว่าที่ปายทำเป็นยังไงบ้างคะ
กระแสตอบรับถือว่าค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในไทยค่ะ ที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ก็ ส่วนใหญ่ใช้แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการผลลัพธ์แค่ว่าใช้แล้วสะอาด แต่ว่าใช้แล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่าคำว่าสะอาด
เสริมพลังไหมคะ
ทั้งเสริมพลัง ทั้งทำพิธีปลุกเสกแบบมโนรานะคะ แล้วก็ทำแบบ3วัน3คืนไปรำโนราเองด้วยนะคะ ก็เลยเป็นของที่มีความขลังมากๆ แล้วคนก็อยากที่จะเอาไปใช้ แล้วก็ใช้แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเขาเฮงขึ้น
ค่ะ นี่ต้องแบบไปหาซื้อที่ไหนหรือว่าติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะพี่ปาย
ขออนุญาตโชว์ได้ไหมคะ <laughs> นี่
โชว์ได้ไหมคะพี่โชว์
อันนี้นะคะ สบู่กายารุ่น3นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทักได้นะคะ
มีจำนวนจำกัดไหมคะหรือว่าเราปลุกเสกมีจำกัดจำนวนไหม
<laughs> เราไปชี้หนึ่ง ค่ะ มีจำกัดจำนวนนะคะ ตรงนี้นะคะ จริงๆก็เซตที่กำลังปลุกไปนะคะ เมื่อประมาณเดือนมิถุนาเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะคะ แต่เราจะมีพิธีการปลุกเสกเพิ่มอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักเข้าไปในบ้านเขียวนะคะ @ ค่ะ PLAI 888 ค่ะ หรือว่า @PLAI 999 ค่ะ
ล่าสุดก็บอกว่ามีกระแสมีการปลอมเพจปลอมอะไรของเราด้วยเราลุย
ดำเนินงานไปถึงไหนครับพี่ปายครับ
ดำเนินยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ได้ปิดไปหลายเว็บแล้วเหมือนกัน แต่ก็ยังมีรูปไปขึ้นอยู่ แล้วก็ล่าสุดยังมีแบบว่าไปเปิดบ้านนู่นนี่นั่นเนาะ อยากจะบอกทุกคนนะคะ ไปไม่มีการเปิดบ้าน ไปไม่มีการให้หวยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเข้ากลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้ AI ระบาดหนักมาก มีหน้าไปแล้วก็พูดแบบว่าเหมือนเป็นของจริงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามอยู่แล้วนะคะ แจ้งความแล้วกำลังรอดำเนินการค่ะ
ก่อนหน้านี้ผลกระทบที่เรามันเกิดกับเรามันด้านไหนบ้าง
จริงๆผลกระทบกับปายเนี่ยปายไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ปายห่วงคนที่ไปตามเพจแล้วก็ถูกแนะนำให้ไปทำแบบไปซื้อของไม่ดีไป เล่นเว็บนู่นนี่นั่นเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือสิ่งที่ปายเป็นห่วงมากกว่า
แล้ว แล้วมีผู้เสียหายที่เข้ามาให้ข้อมูลอะไรกับเรามากบ้างไหมครับ
ใช่ ไม่มีค่ะส่วนใหญ่ยังไม่มีใครเสียหายแต่ว่าเขาก็บอกว่าเออได้เข้ากลุ่มแล้วเขาก็
ยังไม่มีเนาะ
happy เราก็เลยแอบรู้สึกงงๆว่าเอ๊ะทำไมถึง happy
อืม
เออค่ะ
จริงๆตอนนี้ก็ยังมีผู้เสียหายที่เขายังเข้าในกลุ่มแล้วเขามาถามเราอยู่
ค่ะ
มาถาม
หรือเปล่า
เออไม่ค่อยค่ะตอนเนี้ยปัญหาคือเพจจริงอะคนตามน้อยกว่าเพจปลอมแล้วเพราะว่าเพจปลอมอะคือให้หวยหนักมาก
เออ
แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราชอบกันอะนะคะทุกงวดอะไรอย่างเงี้ยเช้าเย็นเขาให้เยอะแต่คือบอกเลยว่าหมอปลายของแท้อะไม่ทำอะไรที่แบบว่าผิดศีลธรรมแบบนั้นแน่นอนเนาะทั้งชวนไปทำอะไรต่ออะไรไม่ทำแน่นอนค่ะ
ทีนี้มันก็นอกจากผลกระทบคือเพจต่างๆที่มันปลอมแล้วก็เริ่มจะมีการเอาผลิตภัณฑ์ของเราไปหลอกขายหรืออะไรไปก๊อปอะไรอย่างนั้นด้วย
ก็กำลังจะมีแล้วค่ะใช่ปายก็เลยว่ากำลังจะเปลี่ยนเป็นหลายๆรุ่นเพราะว่าแล้วแต่พิธีการปลุกเสกนะคะจะได้ของแท้แล้วก็ได้ของจริงด้วยค่ะ
ง่ายๆเลยสามารถเช็คเพจหลักของเราได้ใช่ไหมคะ
คือเพจหลักอะค่ะเช็คได้แต่ว่าปายแนะนำนะคะว่าให้เข้าไปทางบ้านเขียวไปทาง LINE จะเช็คได้ของแท้มากกว่าก็คือ LINE @ นะคะ PLAI 888แล้วก็ @PLAI 999ค่ะ